โอ้โหดูเจ้ากระรอกหางฟูฮะ นี่ ดูฮะ อยู่ที่นี่มีเยอะมากๆฮะโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ เนี่ยเล่นละเล่นละ นะ มาดูกันใกล้ๆฮะนะ ดูว่าเขา สวยงามนะ โอ้โห มีรถผ่าน แวบๆตกใจ ดูกันใกล้ๆนะฮะนะ น้าเล็กก็อยู่ห่างเขาประมาณสักไม่กี่เมตรฮะแน่แน่ ชอบแทะเหลือเกินฮะ แทะกิ่งไม้ แทะเปลือกไม้ ซ่าจริงๆฮะ ไปละ